ภาพคู่ล่าสุดใบเฟิร์นพิมพ์ชนก นาย สวีทกลางเขาใหญ่หลังหลุดเรียกที่รัก เป็นโมเมนต์ที่บรรดาแฟนคลับทั้งประเทศรอคอยเลยก็ว่าได้สำหรับคู่ของนายณภัทรใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเมื่อล่าสุดทั้งคู่ได้ควงกันไปทริปเขาใหญ่แถมงานนี้ใบเฟิร์นยังได้ปล่อยภาพคู่สุดน่ารักออกมาให้ได้เห็นกันด้วยบอกเลยว่าทั้งคู่นั้นมีสีหน้าที่อิ่มความสุขแบบสุดๆฉีกยิ้มจนแก้มแทบจะแตกหลังจากที่โพสต์เผยแพร่ออกไปมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิโหเธอทำงี้คนโสดตายหมดดิแต่เห็นเธอมีความสุขพี่ก็แฮปปี้สุดๆไปเลยหวานแหววหวานเกินไปแล้วดูแล้วหยุดยิ้มตามไม่ได้น่ารักโอ้ยบ้าบอแม้ก่อนหน้าที่ห่างหายความหวานไปพักหนึ่งเพราะว่าต่างฝ่ายต่างทำงานพอมีเวลาว่างวันหยุดก็ออกไปเที่ยวด้วยกันคู่รักนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็จัดโมเมนต์หวานแบบถี่ๆให้แฟนคลับได้รับความฟินแบบจุกๆทั้งโพสต์สตอรี่นั่งซบไหล่และภาพคู่ที่มาแบบเบลอๆแต่คนในภาพชัดเจนเท่านั้นยังไม่พอใบเฟิร์นพิมพ์ชนกยังได้ออกมาไลฟ์ผ่าน IG คู่กับหวานใจตามสัญญาที่ให้ไว้กับแฟนๆและที่ทำเอากรี๊ดลั่นเป็นตามๆกัน คือใบเฟิร์นหลุดเรียกนายว่าที่รักแถมงานนี้ยังออกอาการเขินแบบแรงสุดๆอีกด้วยทางด้านนายณภัทรเองก็ไม่เบาโพสต์รูปคู่แฟนสาวสุดน่ารักพร้อมแคปชั่นภาษาอังกฤษที่มีความหมายว่าต้นไม้ที่ปลิวตามสายลมและแสงแดด